เมนูนี้ก็ขอบอกว่าเด็ดสุดๆ แล้วถ้าได้ตัวใหญ่ๆแก่ๆมันตึงยางคือ เมนูที่เราจะทำกันวันนี้ก็คือ แกงอ่อมไก่ผู้จงใส่ใบจันหรือว่าใบยี่หร่าใครที่ยังไม่เคยกินหรือว่ายังไม่เคยทานนะครับ ไปดูไอสุรอทำกันเลย การทำแกงอ่อมไก่คั่วแห้มไก่เราจะต้องใช้ไก่ผู้จง หรือว่าไก่ชนกับว่าไก่บ้านมาทำนะครับ มันจะมีความอร่อยสุดๆ ก่อนที่จะเอามาแกงเราจะต้องลกขนแล้วก็เอามาเผาเผาแล้วก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาด ส่วนน้ำพริกแกงอ่อมก็จะมีพริกแห้งหอมขาวข่าจะไคร้ขมิ้นแล้วก็เกลือ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ตำตำให้มันละเอียดละเอียดพอละเอียดแล้วก็ใส่กะปิและก็ตำแทมกำตำให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน สูตรของไอ้สุลอก็จะใส่หอมแดงตบท้ายนะครับเพื่อบ่ให้มันแสบตา แต่ถ้าไผ่จะใส่ก่อนก็ได้ก็แล้วแต่สูตรไผ่สูตรมัน และก็ตำให้มันเข้ากันแทมกำแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ น้ำพริกแกงอ่อมน้ำพริกแกงสูตรนี้สามารถเอาไปทำได้หลายเมนูบ่ว่าจะเป็นแกงไงหยังสปะสเปดแกงได้หมดทำความสะอาดไก่เรียบร้อยเราก็จะเอามากก หรือว่าเอามาซับเมื่อมันเป็นตีนเป็นตอนมอกปลาแฮปอดีกำบ่ต้องเอาใหญ่ปลำปเหลือ แล้วที่หั่นตอนนี้ก็คือข่าอ่อน เวลาที่เราเอาไปใส่แกงอ่อมมันตึงเหมาะขนาดส่วนผักที่เราจะใส่แกงก็จะมีผักจีหรือว่าผักชีฝรั่ง บางที่ก็จะฮ้องว่าต้นหอมป้อมเปอร์แล้วก็ต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชีหั่นผักเสร็จเราก็จะมาเริ่มแกงกันเลยนะครับตั้งน้ำมันให้จนฮ้อนแล้วก็น้ำพริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไป และก็คั่วหรือว่าผัดให้จนมันหอม ถ้ามันหอมนี่มันจะแกนหรือว่าจานไปสี่ห้าจานพุ่นเนอร์บ่เชื่อไปลองเนี่ยพอหอมแล้วก็ใส่ไก่ที่เรากก หรือว่าซับลงไปแล้วก็คั่วหรือว่าผัดให้มันเข้ากับน้ำพริกแกง พอร้อนทุกคนไอ้สุดหล่อลืมกกตีนไก่อะ <laughs> เราจะคั่วไก่ให้หมอกมันยาวหรือว่าแค่สะดุ้งแล้วก็ก้อยใส่น้ำล้างโคกโกนให้มันเข้ากันแล้วก็เติมน้ำให้มันจนล้นไก่ไก่มันเป็นไก่จน หรือว่าไก่แก่เราจะต้องใส่น้ำลงไปนักๆออมไปให้จนเปื่อยผักที่เด็ดตอนนี้คนเหนือก็จะฮ้องว่าใบจันถ้าเป็นภาษากลางก็จะเรียกว่าใบยี่ราบางที่ก็จะฮ้องว่าใบกระเพราควาย เวลาที่เรามาใส่แกงอ่อมคั่วแฮมไก่มันตึงยางคือ ระหว่างที่รอไก่เปื่อยเราก็โดนฝนห้ำกันขนาดไก่เปื่อยแล้วเราก็จะปรุงรสใส่รสดีนิดหน่อยแล้วที่ขาดบ่ได้ก็คือผงคอแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยโกนให้มันเข้ากันแล้วก็จิ้มพอว่ารสชาติมันเป็นอย่างใดไผ่มักอย่างใดขาดอะยังกะเติมไอ้สุดรอยกมือยังอี้นี่ถ้าจะลำขนาดเนอทุกคนพอได้รสชาติที่ต้องการแล้วเราจะอ่อม หรือว่ารอสักกำถึงจะใส่ข่าอ่อนแล้วก็ใบบักคูใบบักคูนี่เราจะต้องฉีกใส่เท่านั้นนะครับบดีซอยใส่และก็รอให้กินใบบักคูมันออกเขาถึงจะใส่ใบจันหรือว่าใบยี่ราหั่นใบจันแล้วทุกคนขึ้นหาเมนูอย่างพ่องคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเราจะใส่ผักลงไปประมาณหนึ่งนาทีกับปอนะครับบ่ต้องใช้เวลาเมินถ้าใช้เวลาเมินผักมันจะร่วนมันจะเละมันจะบะลำถึงหนึ่งนาทีเราก็จะเอาผักที่เราหั่นไว้โรยใส่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแกงอ่อมไก่ใส่ใบจันหรือว่าใบยี่รากินนี่มันต้องอู้ถึงเลยนะครับมันตึงหอ มหอมใบหอมแง่วหอมใบจันมันตึงอยากกินข้าวขนาดที่บอกไปนะครับเวลาที่เฮาแกงเฮาจะต้องออมให้มันเปื่อยๆมันถึงจะล้ำถ้ามันบ่เปื่อยแล้วเคี่ยวบ่ดีนี่นะก็คือกินบ่ได้เนอะเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยหน้าตามันตึงน่ากินขนาดก็กินตอนสุกใหม่ๆอุ่นๆฮ้อนๆข้าวนึ่งอุ่นๆฮ้อนๆตัวนี้นะปาดต้อมันตึงเหมาะแต่แต่ครับมากินข้าวด้วยกันแกงอ่อมไก่ใส่ใบจันหรือว่าใบยี่หร่ามันตึงยางคือนี่เกือบไทยประจบนะครับทุกคนโดนตึงฝนทำโดนตึงฟ้าฮ้องฟ้าแม่จะได้แต่ละคลิปนี่ก็คืออิดขนาดเลยนะครับทุกคนรับใครที่ยังบ่เคยกินหรือว่ายังไม่เคยทานเมนูนี้และอยากกินก็เข้าไปทำตามคลิปได้เลยนะครับ
อย่าง ทำ เซอร์ และ มา คลิป กว่า สำ